สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นรู้สึกภูมิแพ้จะกำเริบนะคะ มาทำเมนูที่ทำให้หายหวัด นั่นก็คือเมนูยำหอมแขกสไตล์เมียนมาค่ะ เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อยทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ แม่อ้อจะใช้เป็นหอมแขกนะคะ จะใช้เป็นหอมแดงก็ได้ค่ะ แต่หอมแขกได้แม่อ้อว่าจะให้รสชาติที่หวานแล้วก็ไม่ฉุนจนเกินไปนะคะ เราก็มาสไลด์หอมแขกกันก่อนนะคะ สไลด์บางๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใครกลัวที่จะฉุนจนเกินไปให้ไปขยำเกลือแล้วล้างก่อนก็ได้นะคะ จะได้ลดความฉุนแล้วก็เผ็ดลงค่ะ แล้วเราก็มายำกันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่น เกลือ แล้วก็ผงชูรสค่ะ แล้วก็จะมีมะนาวบีบลงไปเลยนะคะ คนคลุกเคล้าค่ะ เมนูนี้ feel เหมือนจะทำน้ำพริกแต่ก็ไม่ใช่ ถ้าทำน้ำพริกก็จะใช้ของเยอะ แต่เมนูเนี้ยใช้วัตถุดิบน้อยแล้วก็ทำง่ายค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันค่ะ ในสูตรจริงๆเขาจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ แต่แม่อ้อใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำมันหมูก็ได้นะคะ ก็จะอร่อย ได้แล้วค่ะ ยำหอมแขก เอาคลุกข้าวสวยกินกินกับผักสดๆ อร่อยลำ ลองทำดูนะ